ร่วมกตัญญูซับน้ำตาชาวบ้านวังปรากฏ เปิดตลาดรวมใจกตัญญูคึกคักชาวบ้านแห่ช็อปเสื้อผ้าฟรี จากกรณีที่มีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมหนักสุดในรอบกว่า 30 ปี ในพื้นที่ตำบลป่าควาย อำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยเฉพาะชาวบ้านวังปรากฏหมู่ 2 หมู่ 9 และหมู่ 10 จนชาวบ้านกว่า 500 ครัวเรือนเดือดร้อนหนัก จากการที่ถูกน้ำท่วมสูงกว่า 3 เมตร ทำให้สิ่งของภายในบ้านทุกชนิดได้รับความเสียหายทั้งหมด ชาวบ้านจำนวนมากไม่เลือกแม้แต่เสื้อผ้าสวมใส่ในชีวิตประจำวัน บางรายต้องนำเสื้อผ้าเปื้อนโคลนมาพยายามซักทำความสะอาดแต่ก็ไม่สามารถนำกลับมาสวมใส่ได้ ล่าสุดมูลนิธิร่วมกตัญญูนำโดยคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมพิเศษพร้อมด้วยนายปิยลักษณ์ ถิ่นแก้ว หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการมูลนิธิร่วมกตัญญูพร้อมคณะและอาสาสมัครกู้ภัยหมอนไม้อุตรดิตถ์พากันเดินทางมายังวัดคีรีวงกตในตำบลป่าควายอำเภอทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อร่วมกันเปิดตลาดนัดรวมใจกตัญญูโดยนำเสื้อผ้ากางเกงชุดชั้นในผ้าห่มผ้าเช็ดตัวรวมถึงแปรงสีฟันกว่า 5,000 ชิ้นร่วมกันเปิดตลาดกลางศาลของทางวัดเพื่อแขวนเสื้อผ้ากางเกงตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงอายุโดยจัดเรียงแขวนที่ราวเชือกอย่างดีเต็มศาลาก่อนจะเปิดให้ชาวบ้านในพื้นที่กว่า 500 ครัวเรือนได้เข้ามาเลือกนำกลับไปสวมใส่ได้อย่างมีความสุขโดยไม่เสียเงินสักบาทท่ามกลางรอยยิ้มของชาวบ้านและบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นในแบบของตลาดนัดกลางศาลาวัดในครั้งนี้ ด้านนางสาววาสนาอินจุ้ยอายุ 68 ปีหนึ่งในชาวบ้านที่มารับเสื้อผ้าในครั้งนี้บอกว่าตนเองดีใจมากที่ได้เสื้อผ้านุ่มห่มไปสวมใส่เนื่องจากน้ำท่วมรอบนี้หนักกว่าปี 54 และน้ำมาเร็วจนไม่สามารถตั้งตัวกันได้ไม่สามารถเอาอะไรออกมาจากบ้านได้ทันนอกจากเสื้อผ้าที่มีติดตัวทำให้ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักข้าวของทรัพย์สินภายในบ้านพักเสียหายสูญหายไปกับน้ำจนหมดตัว ขณะที่คุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์บอกว่าสำหรับการเดินทางมาครั้งนี้เป็นการตั้งใจมามอบเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มต่างๆรวมถึงชุดชั้นในและผ้าห่มซึ่งมีตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงคนแก่ โดยเสื้อผ้าทั้งหมดเป็นของใหม่ที่ทางมูลนิธิร่วมกตัญญูมอบหมายให้ตนเองไปหามามอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ลงพื้นที่มาช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วมพอน้ำแห้งก็พบความเสียหายกับชาวบ้านทุกหลังคาเรือน โดยเฉพาะเสื้อผ้าที่จำเป็นของชาวบ้าน มูลนิธิร่วมกตัญญูซึ่งเคยมอบถุงยังชีพและเงินเยียวยาครอบครัวละ 2,000 บาทไปก่อนหน้านี้ พอมาวันนี้จึงได้ตั้งใจมามอบเสื้อผ้าตามที่ชาวบ้านต้องการ ซึ่งนอกจากนั้นทางมูลนิธิร่วมกตัญญูยังทุ่มเงินกว่า 3 ล้านบาท สั่งซื้อที่นอน 6 ฟุต พร้อมหมอนและเสื้อผ้า รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า และเตาแก๊สเตรียมที่จะมอบให้กับผู้ประสบภัยอีกครั้ง ช่วงปลายเดือนนี้ ซึ่งนอกจากนี้แห่งนี้แล้วยังจะเดินทางไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอน้ำปาด ที่เป็นต้นน้ำและถูกน้ำท่วมหนักเสียหายทั้งหมู่บ้านด้วยเช่นกัน กวกสมุทรปราการบัณฑิตชวลา ข่าวภาพ PP NEWS THAILAND รายงาน